หยัง
อยากหูแห้งน้อลูกหลานเอ้ยคันอยากหูอีปูนัง
อยากฮู้อยู่อยากฮู้พ่อได้เอิ้นเอิ้น เอิ้นสันเอิ้นหยังนั่นนะ
โอ้ยปูสาลาเด้อลูกหลานมา
ปูศาลา
แต่เก่า ตามนั้น
ผู้ที่สามอีก
สู้เด้อจอมปลวกขาวนั้น ตั้งแต่ก่อนนั้นก็เป็นอยู่หัน
จอมปลวกอีกไปหลวง
สามคนนี่ลูกหลานเอ้ยกันเลี้ยงเอินเพิ่ง
เออจื้อไว้เด้อบัดนี้
โอ้ยอีกบ่โดนดอกบานเฮานั่นสิมีคนมากราบไหว้
คนทิ้งลูกเว้ย ว่าฮอดปูขาวว่า
โอ้ยรถพัดมาพอประเกตโอ้ยคันมันเอาแม่ไปไว้หันตึกแล้วเด้อลูกหลาน ยาสุตัดเด้อลูกหลานต้นไม้นั่นโอ้ยยาสุตัดเด้อ
ใครจะไปตัดเห็นหยังนั่น
โอ้ยกันมันเอาแพ้เจ็ดสี่มัดให้พร้อมเด้อลูกหลานเฮา อันว่าเงินอาจารย์เมื่อเช้านี้ลูกหลานเอ้ยคันเต็มใจอีแม่ ปีหน้าพุ่นเด้มันสิหลายกว่านี้ปีหน้าพุ่น หลายแล้วบ่อีแม่ตาเคียงเว้าเอแม่เอ้ยเว้าให้มันเจ๋งเด้อแม่
เออมอนแม่ตะเคียนเอ้ยซอยครูบาแน่
โอ้ยคันบ่เจ๋งแม่ตะเคียนทองสิบ่เว้าคันมันจริงแท้แท้
สิออกมืออื่นนี่ล่ะ
ถ้าว่าโซกวดนี้ ลูกหลาเอ้ย354เด้อลูกหลา
354
354เป็นเลขแม่ตะเคียนเนาะ
โอ้ยจริงแท้แท้
โอ้เลขคุณแม่ตรงกันกับคุณแม่
ลูกหลา
เออ
บ้านนะครับ
ลูกหลา
คุณแม่บ้านสะพุง
แม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว 3 ใบ
คันมันงวดก้อนนั่นโอ้ยมันจะอันไว้เพิ่นบอกให้ดอกลูกหลานเอ้ยคันมันงวดนี่
เลขตรงกันกับเลข ของคุณแม่ทัน 354
โอ้ยคันมันล้างนั่น ลูกหลาเอ้ยมันมา36เด้ออุ่น
36ครับ36
ลูกหลาเอ้ยมา36แท้แท้ ถึกใจบ่ลูกหลานบ่ ลูกหลานเอ้ยแม่ว่าถึกใจบ่ ลูกหลาน โอ้ยเบิ่งเสียลูกหลานนั่นโอ้ยมันกระแดงจึงครึ่งอยู่หนึ่งเบิ่งเบิ่งลูกหลานตาดีนั่น แม่บันดาลให้โอ้ยเบิ่งให้ เนี่ยลูกโป่งเอ๋มันมาดูไหมว่าเอาไหมมัน
ปากขาว ปากขาว แกจานจะเมนแรง อาเด้อจานจาน บวชสามเดินเหว เหมือนเดิมหรือเปล่า เนี่ยบอก สื่อ 36 ตัวนี้นะ354ไอ้กูนั่นก็ทั่วนอแมนบ่แม่
เนี่ย รักแม่กูคนมาว่า
ของผู้ขาก็อยู่อันนี้453ตัวนี้แต่354เออมันอยู่นำกันหมดเลย
อันนี้
คุณแม่เอปาดุงตัวพี่เบิ้ลเอสิแน่
เลขมันสิมาหามกับบ่ฮู้เด้อ 454เลขนะ
มาถือกัน
บางทีก็เลขสิมาหาม
ไอ้ที่เราได้ที่หนังก็
เห็นเป็นเลขอะไรครับ
454 ของผู้บ้านนั่น354แต่ของขน้อยฝันนั่น454มันอาจสิขึ้นแต้ม
เห็นเป็นเลขอะไร
ก็นั่นไงเอามาสิล่ะ
หนึ่ง
เอาสู้
ขอไข่ด้วยค่ะ
อาจารย์มามโยงอาจารย์โยง
ขอใครไปให้พระอาจารย์ อาจารย์แม่โยเบียร์
เบียร์ ถ่ายอาถ่ายก็ถ่ายเป็นเรแล้วสึกเอกน้อยละ
พระอาจารย์ดูไข่เห็น
จำได้แล้วบ่ลูกหลานบ้านจานแล้ว
168 นะครับ 168 จากพระอาจารย์นะครับดูไข่
กันจำได้แล้ว
จำได้แล้วค่ะน้อย อีกยังเลย จำพี่เบิ้งมันแรง
ถ้ามันปูนึงนั่น
กูหนึ่ง
โอ้ ยเพิ่นละซื้อโอ้ยปูมันนั่น
แรงอะไรละคือแม่ โอปูมัน เออปูมัน ปูมันปูมัน
ปูสาลากับปูมัน
เออเวลาเอิญสันก็เอิญปูมันปูสลามาสันเด้อกันหน่อยเวลาถวายอันนั้นก็จะได้หูนะ
โอ้ยขันลูกหลานก็เต็มบ้านเต็มเมืองน้ำเพังโอ้ยเอิ้นแต่พ่อนั่นเพิ่นก็หู
โอ้ จากแล้วอยากเอิญเพิ่นบ่ถึกอยากบ่ได้สันเนาะ
ขันว่าตั้งแต่ก่อนนั้น โอ้ยบ้านโนนจานนี่มีปวกอยู่วังหันน้อลูกหลานขุดทิมโอ้ยตั้งแต่ก่อนนั้น
โอ้ยก็บ่ฮู้แล้วก็ว่าแต่ที่ดินมันขึ้นก็ขุดเต็มที่มันบ่ฮู้อีโนอีเน่เนาะขออนุญาตสักคำ ขอขมา จอมปลวก
ตามนั้น
ผู้ที่สามอีก
สู้เด้อจอมปลวกขาวนั้น ตั้งแต่ก่อนนั้นก็เป็นอยู่หัน
จอมปลวกอีกไปขอ
สามคนลีลูกหลานเอ้ยคันเลี้ยงเอินเพิง
เออจื้อไว้เด้อบัดนี้
โอ้ยอีกบ่โดนดอกบานเฮานั่นที่มีคนมากราบไหว้
โอ้ คนทิ้งลูกเว้ย มาหอปูขาวว่าคนทิ้งลูก
ข้าแม่หลานอาจารย์นี่เพิ่นมาดุแท้โอ้ยมาดุนะลูกหลานเกิดมา
แม่นสาธุเด้ อขันสิพูดแล้วข้าวปากลูกหลานก็ มา
กะขัดพันบ่ได้
ได้มาเลยได้มันคือตัวนี้เด้ออีแม่อีพ่อ เจ้าแม่เจ้าพ่อก็ทั้งหลายทั้ง
เฮ็ดจังได พอจำพวกกาเอ้ยคันเลขอาจารย์เห็นเอา
มันสิได้บ่
สิเก่งบ่โอ้ยอยู่บ่อีพ่อนั่นพ่ออยากหู
จังได้เบิ่งให้แน่ผ้าขาว
ปู่เอ้ยคันมันอยู่แต่อยู่เด้อแต่ลูกหลานบ่ต้องตกใจนะ ลูกหลานเอ้ยคันอาจารย์หน่อยบ้านบางปูโอ้ยปูบ่ตัวเจ้าแต่
ขันตัวแม่ย่อมนี่บ่ย่อมได้มาอีกได้
โอ้ยมาดูบันไดปูกะสินั่งเบิ่ง
บ่
โอ้ยปูสินั่งเบิ่งอยู่เจ้า
เลือกต้นนะเด้ อแม่คู่ปางกูเด้อ มันน้อยน้อย
เอโป ยคันมันแต่คืออาจารย์เห็นเอาจับเบิ่งโอ้ยอยู่แต่
โอ้ยจ้าจ้าลูกบ้านเจิดเด้อ
ลูกหลาน อยู่แต่
สาธุเด้อ
คันบ่เจ๋งปูสิบ่เบาแม่ตะเคียนเอ้ยพากะนั่งปล่อยปล่อยยิ้มบ้าง
เออบ่เป็นหยังไปขอเพิ่นเลยว่ะ
เจ้าจะหายจอนจากปูไว้ก่อน
โอ้ยมาก็บ่ให้เกี่ยวมาเนาะ เฮ็ดจังได๋จังบ่เตรียมไว้แน่โถ
บอกแล้วมันยังไรจาน
แม่ว่าจะบ่เกี่ยวดิ
มองออก
เทก่อนเทเจ้าตลอดปลอดภัยได้
คุณ168มา36
36ในเลข
แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนบอก
เลข168นี่ปูเห็นในไข่
โอ้ยในไข่
เลขในไข่
168ที่
354 354
354กับ36
ตัวนี้ปูในไข่168
168เห็นในไข่
ตาเป็นเอาไปให้พระอาจารย์มึงนะ ปูเห็น หลวงพ่อ168
นั่น168
ในไข่
ในไข่
เอาถ่ายอีก โอ้ยแย่เลย ที่องค์นั้นจะบ่บ้าน
อืม
ปกติเลย
อืม
เงินบอลนี้แล้วองค์นี้แล้วก็มาถ่วง
อืม
เรา ปกติคือว่าแต่องค์นี้เฮ็ด
อ๋อบนดุง ตามไปเราจะเลยเด้อเจ้าสามสาม โดนไปปาดไว้เลยไรวะ โอ้ยใส่อึ่งลึงเลย เต็มเต็มเลย เต็มคือเดือนเลยว่ะ
เดือน15ทำมาดีเลย
แม่นแม่น
เดือนเพ่งเลย
คันมันจริงแล้วลมงามงามเจ้าพ่อ
เราดีใจหลายปูนะ นั่งเดือนเพ่ง 15 ค่ำเลย
วิจางเบิง
โอ้ยลมงามงามใจพูนได้แม่นั่น
เออคนสวย
เอแม่ตะเคียนเอ้ยคันอีปูให้ต้อยลูกหลานนั่งอีปูสุกไปหาเจ้า ไปเลยอีแม่เอ้ยไปเบิ่งกองฉลากไปเบิ่งโอ้ยกันมืออื่นนั่น
เออมองมองไปเบิ้งเบิ้ง เขาเลี้ยงไว้ก่อนเลยบ่
ไปคักเลยจังเว้าคันบ่คักอย่าว่า
คุณแม่นทำมันเด้อเด้อเปิดก็จะโกหกกันต่อไปก็มือไปกันงานก็มั่งอ่ะอมจิกเวียเพอ จิกโชก จางของโก
โอ้ยจริงละลูกหลานเอ้ยแม่ตะเคียนทองไปเบิ่งแล้วคักอยู่โอ้ยคักแล้วแต่ บอกคักแล้วนะคุณแม่แล้วอีแม่
เออน่ะใกล้สาโคสาโค
ถ้าตามนี้แม่ตะเคียนขึ้นบ้านเก่าโอ้ยลาลูกหลานนั่นโชคลาภให้ได้
เออสา ธุ ไปดูเด็กไปชกกบางกเมืองเด้อแม่เด้อ
ลูกหลานนั่น
มีโชคมีลาภเด้อ มีเล็กมีโชคใจ
เก่งเด้อคุณแม่เอ้ยแม่ตะเคียนเบาถึงว่า
เขาเลย ทาเก
เออเอาเก่งแต่เก่งนี่ ไว้แล้วอ่ะ
โอ้ยมันแน่ว่าจะได้เหรอได้คนไหน
เออตีตะกี้ฮะเออรักกันแล้วฮะ
โอ้แม่ดีดูเนี่ย
ตะโกนอย่าทำ
ว่าเมื่อก็จักเนาะ
โอ้ยเป็นยังทำไงตะโกน หายกระเจียงกระเต็ง
มา
อ๋อ นี่อาจารย์เอารถมา อาจารย์ที่ทรงนี่ใช่ไหมพี่
อาจารย์อยู่วัดเฮา
อ๋อ อาจารย์ที่วัด นี่เป็นรถอาจารย์ที่วัด เขาออกงวดที่แล้วเนี่ย51ออกไปแล้ว นะครับ เป็นเลขของพระอาจารย์ ก็เมื่อกี้พระอาจารย์เห็นที่ไข่เป็นเลขอะไรพี่
ไหน
ที่เขาเอาไข่ไปให้อาจารย์ดู
ไม่รู้เหมือนกันนะขับไปไม่ถึงนะ
อ๋อ ไม่รู้
ต้องถามทางนั้นดู
ต้องไปถามทางโน้นนะครับ ทางโน้นแม่นเลขเบอร์กันทุกคน ก็พากัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไหนได้เลขอะไรบ้าง อ่ะทำไมต้องมาป้ายทำไมอ่ะ
น้ำหมากน้ำหมาก
อ๋อ น้ำหมากป้ายไว้ ป้ายให้มันกัดเหรอ อ๋อ น้ำหมากมาเปื้อนป้ายไว้แล้ว
เอา
ค่อยเอาไปซัก
ปูนป้ายไว้
อ๋อ ได้เลขอะไรแม่
โอ้
ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้ป้ายโชว์ก่อน
ป้ายโชคนี่แหละโชครางวัลที่หนึ่งเลย
ป้ายรับโชค
เนี่ย
นี่นะครับ เดี๋ยวมารอขอเลขกับคุณแม่กันนะครับเมื่อกี้แกจดไว้เยอะนะครับ
ไม่ได้เขียนเขียนเบอร์โทรยายแก
จดไว้เยอะเลย นึกว่าเขียนเลขไม่ได้เขียนเลขดิ
เขียนเบอร์โทร
เขียนเบอร์โทรไม่ได้เขียนเลขครับ